เลือกใช้ผลิตภัณฑ์เนาะในการรักษาตัวสิวฝ้านะคะ ผลิตภัณฑ์พวกกันแดดแล้วก็รอยแผลเป็นนะสำหรับวัตถุประสงค์นะคะ ก็คือให้เราสามารถแยกประเภทสิวได้นะคะ แล้วก็เลือกผลิตภัณฑ์รักษาสิวเนี่ยได้ให้เหมาะสม ข้อสอบสภาออกนะ อันเนี้ยเป็นข้อการเลยนะคะ ที่เป็นพวกประเภทสิวเอ้ย ไม่นี่ได้ยินเสียงไหมเนี่ย
ได้ยินค่ะ
ในข้อสอบสภามีออกเลย เขาจะมีบรรยายเกี่ยวกับพวก เอ่อลักษณะสิวมาให้ แล้วให้เราบอกว่าอันเนี้ยเป็นสิวประเภทไหนแบบนี้นะคะ แล้วก็ความรุนแรงเนี่ยเป็นความรุนแรงระดับอะไรอย่างเงี้ยในสภาออกแบบนี้เลย แล้วก็จะให้เราเลือกว่าแล้วเราจะเลือกยาอะไรรักษาสิวในคนไข้พวกนี้นะคะอ่ะอันถัดมาก็คือให้เราเข้าใจลักษณะของฝ้านะคะ แล้วก็สาเหตุหรือว่าปัจจัยอะไรก็ตามที่มันส่งเสริมให้เกิดฝ้า แล้วก็การรักษาฝ้านะคะอ่ะสามารถแยกประเภทของพวกครีมกันแดด แล้วก็ผลิตภัณฑ์ครีมกันแดดได้นะคะ แล้วก็จำแนกพวกแผลเป็นแต่ละประเภท แล้วก็เลือกผลิตภัณฑ์ให้เหมาะสมนะคะอ่ะมาดูอันแรกกันก่อนที่เป็นตัวสิวนะคะ ตัวสิวก็จะหมายถึงการอักเสบเนาะของ รูขนแล้วก็ต่อมไขมันนะคะ โดยมากเนี่ยส่วนใหญ่ตัวสิวนะคะ มันจะขึ้นบริเวณที่หน้าคอนะ แล้วก็ลำตัวส่วนบนนะคะ ซึ่งมันเป็นตำแหน่งที่มันมีต่อมไขมันขนาดใหญ่เนี่ยอยู่ค่อนข้างเยอะอยู่หนาแน่นเลยนะคะ ตรงบริเวณนั้นนะคะ ส่วนใหญ่เวลาเราจะเจอสิวเนี่ย เรามักจะเจอในกลุ่มของวัยรุ่นเนาะ อย่างเช่นถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยอายุประมาณสัก สิบสี่ถึงสิบเจ็ด ปีนะคะ ถ้าผู้ชายเนี่ยจะประมาณ สิบหกถึงสิบเก้า ปีนะคะ แล้วก็ความรุนแรงของสิวเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเจอความรุนแรงของสิวที่ค่อนข้างเยอะเนี่ยประมาณสัก สามถึงห้า ปีนะคะ แล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยเลยช่วงวัยรุ่นไปนะคะ มันก็จะค่อยๆหายไปนะคะ ประมาณอายุ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบ เอ่อ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า แล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะเป็นได้ถึงกระทั่งอายุ สี่สิบ ปีก็ได้ อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าคนไข้แต่ละคนเนี่ยเขามีปัจจัยอะไรที่มันส่งเสริมทำให้เกิดสิวอยู่หรือเปล่านะคะ อ่ะ แล้วก็ ประมาณร้อยละแปดสิบเนี่ยของคนที่เป็นสิวนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นชนิดที่ไม่ได้รุนแรงนะคะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะที่เป็นสิวรุนแรงเท่านั้นเองนะคะ อ่ะ ทีนี้สำหรับตัวกระบวนการการเกิดสิวเนาะ มันเกิดได้ยังไงบ้างนะ อ่ะ ฝั่งซ้ายมืออันนี้จะเป็นรูปของกระบวนการการเกิดสิวนะคะ เป็นลำดับขั้นของพยาธิสภาพการเกิดสิวเนาะ โดยเริ่มต้นเนี่ย ก็คือจากเดิมนะคะ รูขุมขน อ่า ที่มันปกติอยู่เนาะ ที่เป็น normal follicle เนี่ย ขุมขนที่มันปกติเนี่ยค่ะ มันก็จะมีการผลัดเซลล์อ่ามีการผลัดเซลล์แล้วก็มีการขับไขมันเนี่ยออกมาตามผิวหนัง ซึ่งอันเนี้ยมันก็จะออกมาได้ตามปกติเลยนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันเกิดความผิดปกติเนี่ยที่เป็น abnormal keratinization ก็คือตัวเซลล์ผิวเนี่ยมันไม่สามารถที่จะผลัดออกมาได้ใช่ไหมคะ มันก็จะทำให้เกิดการหนาตัวของตัวเคราตินที่มันไม่สามารถผลัดได้อะค่ะ แล้วทำให้เกิดการอุดตันตรงบริเวณขุมขนเกิดขึ้นนะคะ อันที่หนึ่งเนาะสาเหตุก็คือเกิดจากการที่มันมี abnormal keratinization ก็คือการมันมีการสร้างเคราตินเนี่ยมากผิดปกติ มันมีการสร้างเคราตินมากเกินไปนะคะ แล้วก็ทำให้ตัวเคราตินตรงนั้นเนี่ยมันไปอุดตันตรงบริเวณขุมขนอ่ะแล้วก็เลยทำให้เกิดสิว ซึ่งสิวลักษณะที่มันมีสาเหตุจากการสาเหตุของ abnormal keratinization เนี่ยจะเรียกว่า micro comedo นะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นระยะแรกๆของการเกิดสิวเกิดขึ้นนะคะ ทีนี้หลังจากนั้นนะคะ เมื่อมันมีการอุดตันเนาะของตัวเคราตินตรงรูขุมขนแล้วนะคะ มันก็จะทำให้มันมีการสร้างตัวต่อมไขมันนะคะ ขึ้นมาผิดปกติ increase sebum production เนี่ยก็คือมันมีการผลิตตัวไขมันนะคะออกมามากเกินไป ซึ่งมันเมื่อมันมีการสร้างไขมันออกมามากเกินไปเนี่ย มันก็จะทำให้เกิดการอุดตันของตัวรูขุมขนเกิดขึ้นได้ ซึ่งลักษณะนะคะ ถ้าเกิดสาเหตุมาจากการผลิตตัวไขมันเนี่ยที่มันออกมามากเกินไปเนาะ ก็คือต่อมไขมันมันมีการทำงานมากเกินไปจนผลิตตัวไขมันออกมาเยอะเนี่ยค่ะ ลักษณะของสิวที่มันจะเกิดขึ้นได้จากสาเหตุนี้เนี่ย สิวมันจะเป็นเหมือน closed comedone ก็คือเป็นสิวหัวปิดนะคะ มันจะเป็นเหมือนสิวหัวปิดเกิดขึ้น นะ ทีนี้นะคะ พอไอตัวสิวหัวสิวหัวปิดอันเนี้ยมันมีการเกิดการอุดตันนะ มันก็จะมีการทำให้ไอตัวรูขุมขนเนี่ยมันมีการขยายตัว นึกสภาพเนาะสิวหัวปิดอุดตัน แล้วมันแบบออกไม่ได้อะมันก็จะทำให้รูขุมขนตรงที่มันบริเวณอุดตันสิวตรงนั้นนะคะ มันเกิดการขยาย ขยายตัว รูขุมขนขยายตัว พอรูขุมขนมันขยายตัวปุ๊บนะคะ มันจะทำให้ไอตัวหัวสิวตรงบริเวณที่เป็นสิวหัวดำหัวปิดตรงนั้นเนี่ยค่ะ มันมีการสัมผัสกับพวกอากาศ อ่ะสัมผัส แล้วก็ไอตัว sebum หรือตัวไขมันอ่ะ มันก็จะถูก oxidize กลายเป็นสีดำ อ่า แล้วก็จะกลายเป็น Open Comedone ก็คือเป็นสิวหัวเปิดเนี่ยเกิดขึ้นถัดมานะคะ อ่ะ แล้วก็นอกจากนี้ไอตัวสิวหัวปิดนะคะ ไอตัว closed comedone เนี่ยสิวหัวปิดเนี่ย มันก็อาจจะเกิดการอักเสบก็ได้นะคะ เกิดเป็นตุ่มแดงๆ เป็น papule นะคะ ตุ่มแดงๆอักเสบเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งถ้าไอตัวตุ่มแดงๆเนี่ย ถ้ามันเกิดการอักเสบ เกิดการติดเชื้อนะคะ มันก็จะกระตุ้นให้เกิดเป็น papule หรือเป็นตุ่มอักเสบตุ่มแดงๆอ่ะแล้วพอตุ่มอักเสบตุ่มแดงๆตรงเนี้ยค่ะ มันมีการอักเสบเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็สิวเนี่ย อย่างที่บอกพอรูขุมขนสิวหัวปิดเนี่ยมันถูกขยายเนาะสัมผัสกับพวกอากาศพวกเชื้อข้างนอกเนี่ยค่ะ มันจะเกิดเป็นหัวหนองที่เราจะเรียกว่าสิวหัวหนองก็คือตัว pustule อันนี้เกิดขึ้นนะคะ ก็จะเป็นตัว pustule ได้อ่ะนี้ตัว papule เนี่ย ตัวตุ่มที่เป็นตุ่มแดงอักเสบอันนี้นะคะ สิวตุ่มแดงอักเสบอันเนี้ยมันมีโอกาสที่จะพัฒนาหรือว่าเกิดมาเป็นตัว nodule หรือว่าตัวซีสก็ได้ ก็คือจะเป็นลักษณะเหมือนสิวหัวแข็งนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่ไอตัวสิวพวกเนี้ยมันมีการตอบสนองกับ foreign body เกิดการตอบสนองกับ foreign body ก็จะทำให้เกิดเป็นตัว nodule หรือว่าตัวซีสพวกนี้ค่ะเกิดขึ้น ซึ่งไอตัว nodule กับตัวซีสเนี่ยลักษณะก็คือสิวมันจะมีการอักเสบที่มันค่อนข้างรุนแรง แล้วก็มีความแบบเจ็บ แล้วไอตัวหัวสิวเนี่ยมันก็จะอยู่ค่อนข้างลึกนะคะ โดยสรุปเนาะตัวกระบวนการการเกิดสิวเนี่ยค่ะสาเหตุที่มันทำให้เกิดสิวนะคะ หรือว่าพยาธิสภาพในการเกิดสิวได้เนี่ยหลักๆก็คือ สี่ สาเหตุด้วยกันจากในสี่กับจากรูปในกระบวนการนี้เนาะอันที่หนึ่งนะคะก็คือมันเกิดจากการที่มันมีการเพิ่มขนาด แล้วก็มีการทำงานของตัวต่อมไขมันเนี่ยมากเกินไป จนทำให้มันมีการผลิตตัวไขมันออกมามากขึ้นปกติอ่ะก็คือตรงนี้ increase sebum นะ หรืออันที่สองนะคะก็คือเกิดจากการหนาตัวของเคราตินอ่ะก็คือมี abnormal keratinization ตัวมีการสร้างเคราตินเนี่ยออกมามากเกินไปอ่ะหรือว่ามีการหนาตัวของเคราตินแล้วทำให้ไปอุดตันที่รูขุมขนนะคะ อันที่สามนะคะสาเหตุเนี่ยเกิดมาจาก มันมีการเพิ่มจำนวนของตัวแบคทีเรียนะคะ ซึ่งเป็นตัวแบคทีเรียที่เรียกว่า Propionibacter Bacterium Bacterium acne อ่ะก็คือแบคทีเรียตัวเนี้ยที่มันทำให้เกิดพวกสิวหัวหนองเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็คือเป็นสาเหตุมาจากมันมีการอักเสบนะคะ จากการตอบสนองของระบบภูมิคุ้มกัน หรือพวก foreign body พวกนี้เกิดขึ้นนะคะ ก็เลยทำให้เกิดตัวสิวเกิดขึ้นมาได้ ทีนี้ถัดมานะคะสำหรับสาเหตุของการเกิดสิวนะคะ มันจะแบ่งออกเป็น สองสาเหตุหลักๆด้วยกันนะคะ สาเหตุที่หนึ่งเนี่ยก็คือจะเกิดจากตัวปัจจัยภายในร่างกายนะคะ ก็จะมาจากการเปลี่ยนแปลงของตัวระดับฮอร์โมนก็ได้ อย่างเช่นบางคนเนี่ยเขามีระดับตัวฮอร์โมน แอนโดรเจนเนี่ยที่มันสูงๆในช่วงที่มันเป็นวัยรุ่นแบบนี้ค่ะ หรือว่าบางคนที่เป็นพวกวัยแบบเจริญพันธุ์อย่างเงี้ยเออมันก็จะมีการกระตุ้นพวกต่อมไขมันนะคะ ให้มันถูกขับออกมาเนี่ยในปริมาณที่มันมากขึ้น มันก็เลยทำให้เกิดการ อุดตันตรงบริเวณของรูขุมขนพวกนั้นเกิดขึ้นได้นะคะอ่ะหรือจะเป็นจากสาเหตุของการตั้งครรภ์ก็ได้นะคะ หรือว่าคนที่เขาอยู่ในช่วงของก่อนการมีประจำเดือนนะคะเออมันก็จะเป็นอาการที่ ช่วงนั้นเนี่ยฮอร์โมนพวกโปรเจสเตอโรนมัน ในร่างกายมันสูงขึ้นนะคะ มันก็จะทำให้เกิดการ อักเสบของตัวรูขุมขนแล้วก็เกิดสิวขึ้นมาได้อะหรือจะเกิดจากกรรมพันธุ์ก็ได้นะคะ พ่อแม่อย่างเงี้ยใครที่เป็นสิวอย่างเงี้ยค่ะ มันก็มีโอกาสที่ลูกก็จะออกมาเป็นสิวได้เหมือนกัน อย่างเช่นบางคนเป็นสิวแบบอักเสบเรื้อรังอย่างเงี้ยลูกออกมาก็เป็นอักเสบสิวอักเสบเรื้อรังได้เหมือนกันนะคะอ่ะหรือจะเป็นโรคบางชนิดก็ได้นะคะ อย่างเช่นโรคถุงน้ำในรังไข่แบบนี้ค่ะ ตัว พี ซี โอ เอส พวกนี้ก็ได้นะคะ หรือบางคนอาจจะเกิดจากความเครียดก็ได้นะคะ พอความเครียดมัน เอ่อมันมีมากๆเนี่ย มันจะทำให้ร่างกายมันหลั่งพวกคอร์ติซอลเพิ่มมากขึ้น แล้วก็จะเกิดสิวเกิดขึ้นได้นะคะอ่ะหรืออันที่สองนะคะ ปัจจัยอันที่สองที่เป็นปัจจัยหลักที่ทำให้คนไข้เกิดสิวได้ก็คือการรับประทานพวกอาหารบางชนิดนะคะ โดยเฉพาะอาหารที่มันมีน้ำตาลสูงๆ อย่างเช่นพวกช็อกโกแลตหรือว่าพวกแป้งแบบนี้นะคะอ่ะหรือจะเกิดจากยาก็ได้นะคะ อย่างเช่นพวกกลุ่มสเตียรอยด์นะคะ กลุ่มของเทสโทสเตอโรนพวกนี้นะคะ หรือว่าลิเธียมพวกนี้ก็ได้นะคะอ่ะหรือจะเกิดจากการใช้เครื่องสำอางหรือว่าผลิตภัณฑ์บำรุงผิวก็ได้นะคะ แล้วอย่างเช่นพวกแป้งทาหน้าอย่างเงี้ยหรือว่าพวกครีมอย่างเงี้ยค่ะ ที่ซึ่ง ครีมหรือว่าแป้งพวกนี้มันทำให้เกิดการระคายเคืองอ่าบริเวณใบหน้าแล้วก็เกิดการอุดตันที่รูขุมขนได้นะคะแล้วก็อันสุดท้ายสาเหตุอาจจะเกิดมาจากสิ่งแวดล้อมก็ได้นะคะ อย่างเช่นพวกฝุ่นควันอย่างนี้นะคะหรือว่าพวกเนี่ย พี เอ็ม สองจุดห้า หรือแม้กระทั่ง ความสะอาดเออไม่ล้างหน้าอะไรพวกนี้ค่ะก็ได้นะคะไม่อาบน้ำอย่างนี้ก็ได้หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะมีการขัดผิวขัดหน้าอย่างเงี้ยที่มันรุนแรงมันก็จะทำให้เกิดการระคายเคืองที่ผิวหน้าแล้วเกิดการเอ่อเกิดตัวการอุดตันที่รูขุมขนแล้วก็เป็นสิวขึ้นมาก็ได้นะคะ อ่ะทีนี้ถัดมานะคะสำหรับเอ่อการดูแลสิวหรือการรักษาสิวเนี่ยค่ะอันดับแรกเนาะเราจะต้องมีการประเมินความรุนแรงของตัวสิวก่อนนะคะว่าคนไข้เนี่ยเป็นสิวลักษณะแบบไหนนะคะอ่ะซึ่งการประเมินความรุนแรงของสิวเนี่ยค่ะอันแรกก็คือเขาจะดูลักษณะทางคลินิกของตัวสิวนะคะซึ่งลักษณะทางคลินิกของตัวสิวเนี่ยมันก็จะมีแบ่งออกได้เป็นสองแบบก็คือเป็นสิวอักเสบกับสิวไม่อักเสบนะคะอ่ะอันแรกก่อนที่เป็นสิวไม่อักเสบเนาะ ทำไมไมค์มันเหมือนรู้สึกแบบดังบ้างเบาบ้างวะ เนาะ เดี๋ยวขอไปขโมยไมค์คณะแป๊บนึงได้ไหม เดี๋ยวกลับมา
ได้